ชุมชนบ้านบางปลาหมอ เป็นชุมชนเล็กๆ ในตำบลรูสมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี คนในชุมชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์และประมง แพะเป็นสัตว์ที่นิยมเลี้ยงมากที่สุดในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งส่วนใหญ่จะเลี้ยงแบบปล่อยปละละเลย ทำให้เกิดผลกระทบที่สร้างปัญหาต่อชุมชน นั่นคือขี้แพะ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อการสัญจรไปมาของคนในหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ที่ไม่ดีในสายตาของบุคคลภายนอกที่สัญจรไปมาภายในหมู่บ้าน
อ่าเคยออกรายการรายการหนึ่งอะค่ะรายการร่วมด้วยช่วยกันค่ะเขามีคนเขาโทรไปนะคะรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านหมู่บ้านบางปลาหมอทีไรเนี่ยต้องเหมือนกับว่าต้องเล่นเกมอะค่ะก็คือต้องมีแพะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เสร็จทีนี้ก็มันจะมีกลิ่นเหม็นมากเลยค่ะ
กลุ่มเยาวชนซึ่งเป็นสมาชิกในหมู่บ้านได้รวมตัวกันเพื่อที่จะลุกขึ้นแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน
สำหรับความรู้สึกตอนแรกที่ได้มากวาดณตรงนี้ก็คือ ก็รู้สึกอายๆนิดๆนะคะเพราะว่ามีบางคนก็ถามว่ากวาดทำไม แล้วกวาดแล้วได้อะไรมีคนจ้างให้กวาดหรือเปล่าก็บอกว่าไม่ได้มีคนจ้างอะไรหรอกค่ะคือที่ทำนี่ก็เพราะความเต็มใจอยากเห็นหมู่บ้านของตัวเองคือสะอาดขึ้น
ถึงแม้ว่าจะถูกเสียดสีจากบุคคลรอบข้าง แต่ด้วยความตั้งใจและต้องการสร้างชุมชนในฝัน ก็ได้สร้างมันขึ้นมาได้ตามที่คาดหวังไว้
ฉะนั้นฝึกฝึกเขาเนี่ยให้กลายเป็นคนที่มีใจอาสา และมีคุณค่าต่อชุมชนของเขาเนี่ย มันจะเป็นยังไง
ความกล้าคิด กล้าทำของเยาวชนกลุ่มนี้ ทำให้ชุมชนบ้านบางปลาหมอเกิดความสะอาด และทำให้คนในชุมชนยอมรับในสิ่งที่พวกเขาทำในที่สุด และกิจกรรมดังกล่าว ถือได้ว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เยาวชนกลุ่มนี้ คิดที่จะริเริ่มแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนของเขาเอง แม้ว่ากิจกรรมเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่ได้เรื่อง แต่ขี้แพะสามารถสร้างเยาวชนให้มีจิตสาธารณะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ก่อให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ และรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของชุมชน ในอนาคต เยาวชนเหล่านี้ก็จะเป็นผู้สร้างโลกต่อไป
ขอขอบคุณโครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปี แปด ที่เปิดโอกาสให้เราเข้าร่วมสร้างสรรค์ผลงาน ขอบคุณครับ